สวัสดีค่ะ เก๋ค่ะ Channel วันนี้จะมาแชร์วิธีทำกระเป๋าง่ายๆแบบนี้ให้ดูนะคะ ก่อนจะไปดูวิธีการทำแบบนี้ ขอเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปดูวิธีการทำเลยค่ะ มาทำกระเป๋าข้างตัวเสื้อนะคะ มาทำแพทเทิร์นจากเส้นเอวนะคะ ด้านข้างนมลงมาประมาณ 3 เซนครึ่ง ด้านข้างเอวลงมาประมาณ 3 เซนนะคะ ตีเส้นตรงเป็นเส้นปากกระเป๋า ตรงนี้กำหนดเองได้นะคะ ได้ตามความต้องการ เอากระดาษคาร์บอนสอดค่ะ Copy ออกมา ข้างหน้า ข้างเอว ใช้ร่างประมาณ 4-5 เซนนะคะ ตัวกระเป๋านี้เราจะเผื่อเย็บ เผื่อพับใส่ค่ะ ตรงนี้อยากได้ปากกระเป๋าเล็กใหญ่ ตามใจชอบเลยค่ะ เพื่อผ้า2เซนถึง2เซนครึ่งนะคะ ตรงนี้เผื่อ1เซน เวลาเราเย็บจะเป็นกระเป๋าแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ จะอมตัวนี้เข้าไป ตรงนี้จะเผื่อเย็บนิดหนึ่ง เดี๋ยวไปดูวิธีการเย็บทีหลังค่ะ เป็นกระเป๋าล้วงข้างแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องเจาะ การวางผ้าวางในลักษณะนี้นะคะ อันนี้คือชิ้นหน้ากระเป๋าจะอยู่ด้านข้าง ชิ้นข้างนม อันนี้เป็นแนวปากกระเป๋านะคะ จะเป็นตัวนี้ ชายล่างเผื่อประมาณเซนหนึ่งค่ะ แต่ว่าตัวกระเป๋าจะเผื่อประมาณ5เซน จะเป็นกระเป๋าลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเย็บค่ะ ก่อนที่จะไปทำการเย็บมาดูกันก่อนนะคะ นี่คือชิ้นหน้าด้านใน อันนี้คือชิ้นกระเป๋าเราไปเย็บปากกระเป๋าให้เรียบร้อยค่ะ แล้วแต่ดีไซน์ของแต่ละคนเลยค่ะ จะกุ้นจะเย็บเล็กเย็บใหญ่ก็ได้ นี่คือด้านในนะคะ นี่คือแนวกระเป๋า ชายล่างตัวจริงจะเผื่อแค่1เซน ตัวกระเป๋าจะเผื่อ5เซนนะคะ เส้นสีแดง red line ก็คือเส้นที่เรา copy มา copy line นะคะ สีแดง แล้วก็เราขีดจากเส้นสีแดง เส้น copy เราลงมา2มิล เพื่อที่จะทำการเย็บ เราจะเอาตัว จริง วางลงบนกระเป๋านะคะ ให้ รอยกิ้งนี้ตรงกัน วางลักษณะนี้ วางลักษณะนี้ค่ะ เวลาเราเนาเราเนาเส้นจริง เวลาเราเย็บเราเย็บเส้นสีน้ำเงินนะคะ ที่ลงมา2 มิล เนารอยกิ้งให้ตรงกันแล้วเย็บเส้นสีน้ำเงินนะคะ เสร็จแล้วค่ะกระเป๋า เราก็ไปเนาเส้นนี้นะคะ เนาเส้นข้าง ให้ติดกันแล้วก็ไปประกอบตัวค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กระเป๋าง่ายๆ เย็บประกอบเสร็จมาแล้วนะคะ เป็นแบบนี้ ตะเข็บด้านในค่ะ ไปดูช็อตโน้ตนะคะ นี่นะคะ เสื้อที่เสร็จแล้ว ใกล้ๆอีกทีหนึ่ง ก็จะมีรอยเย็บอยู่ด้านนอก อันนี้เรายังไม่ได้พับ ด้านในก็จะเป็นเส้นสีแดงกับเส้นสีน้ำเงิน สีแดงรอยกิ้ง สีน้ำเงินคือรอยเย็บนะคะ แล้วเราก็จะพับเย็บเข้า หรือว่าพับสอย การเผื่อผ้านะคะ กระเป๋า เผื่อตะเข็บตอนเราตัด ตรงนี้จะเป็นตะเข็บปกติ1เซน อันนี้ก็ตะเข็บปกติค่ะ ข้างล่างปกติเราจะเผื่อเย็บประมาณ เผื่อสอยหรือเผื่อพับประมาณ5เซน แต่ว่าพอมีกระเป๋าแปะข้างบนเนี่ย เราจะเผื่อแค่เซนเดียวพอ ส่วนกระเป๋าแปะข้างบนเราจะมาเผื่อ5เซนแทนค่ะ ด้านข้างก็เผื่อปกติ ด้านบนเผื่อพับปากกระเป๋านะคะ ตามความต้องการเล็กใหญ่เลยค่ะ ด้านข้างคือเซนหนึ่งเท่ากับตรงนี้นะคะ เอากระเป๋าชิ้นเล็กมาวางบนค่ะ แล้วก็เส้นสีแดงเนี่ยคือเส้นแนวที่เรากลิ้ง รอยกลิ้งของเรา เราต้องวัดลงมาประมาณ2มิล แล้วเราก็ขีดมาอีกเส้นหนึ่งใช้ปากกา หรือว่าชอล์กขีดก็ได้ค่ะ แล้วเราก็จะเย็บเส้นนี้ พับเข้าไปเท่าที่เราเผื่อออกมานะคะ 1-2 มิล 2 มิลก็จะประมาณนี้ เพราะว่าผ้ามันหนาอยู่ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม คลิปต่อไปจะเป็นคอของเสื้อตัวนี้นะคะ จะเป็นคอตั้งประยุกต์นิดนึง จะมีเจาะตรงกลางนิดนึงค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ